อ่ะมาดูเรื่องแบงค์ชาติกันหน่อยละกันนะครับ
ค่ะ
ประธานบอร์ดแบงค์ชาติตอนนี้ไปถึงไหนอย่างไรแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับก็ ค่อนข้างชัดเจนนะว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยคือทางแบงค์ชาติเนี่ยเขาชัดเจนอยู่แล้วไม่เปลี่ยนคน
ค่ะ เป็นอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์
อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่วนทางฝั่งคลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นนายสมชัยสัจจพงษ์อดีตปลัดกระทรวงการคลัง นะซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ย ส่งชื่อมาเป็นแคนดิเดตมาเป็นประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับ แทนนายกิติรัตน์คุณกิติรัตน์ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะฮะทีนี้ไปดู background นิดหนึ่งว่า นายสมชัยสัจจพงษ์เนี่ยในอดีตเป็นยังไงเป็นใครมาจากไหนนะครับ เป็นปลัดกระทรวงการคลังในยุครัฐบาลคสชนะครับโดยช่วงแรกเนี่ยตามข้อมูลบอกว่า ได้แรงหนุนจากนายสมหมายภาษีนายสมหมายภาษีเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในชุดรัฐบาลคสช
ใช่ค่ะ
คนแรกนะครับแต่ตอนหลังภายหลังลาออกไปนะ แต่ต่อมาเนี่ยก็มีการปรับครม.และมีทีมเศรษฐกิจใหม่นะครับก็คือทีมของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ขึ้นมาคุมทีมเศรษฐกิจ แล้วก็มีนายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปรากฏว่า ทำงานไม่เข้าขากันระหว่างปลัดกระทรวงการคลังนะกับ ทีมเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ
นะคือคือคนละแนวคนละพวกกันน่ะ
ค่ะ
ก็สุดท้ายเนี่ยนะครับพอทำงานไม่เข้าขากันว่ามีปัญหากันตลอดเวลาเลย ระหว่างนายสมชายกับทีมเศรษฐกิจของนายสมคิดนะตอนนั้นมีใครบ้างนอกจากนายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์แล้วเนี่ยก็มีดรสุวิทย์
ค่ะ เมสินทรี
อ่ามีคุณอุตมะ
สาวนายน
มีคุณกอบศักดิ์
สภาวสุเอ้ยขอบศักดิ์
ไม่ใช่ ฟูตระกูลอ่านะ
ฟูตระกูล ต่อไป
สี่กุมารสี่กุมารหารกล้าเออสี่กุมารหารกล้า
สี่กุมารสี่กุมารอ่า อ่า
ไปด้วยกันไม่ได้
จ้ะ
สุดท้ายเนี่ยนะครับ นายสมชายเนี่ยถูกโยกโดยมติครม.
อืม
นะ ไปเป็นเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเมื่อ สิบ เมษายน หกสิบเอ็ด นายสมชัยบอกไม่เอา นะ
ลาออกดีกว่า
ลาออกดีกว่านะครับก็เลยทำให้แหมตามข่าวบอกลุงตู่นี่ที่สนับสนุนให้นายสมชัยเนี่ยขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยนะ แหมหงุดหงิดมากเลยอุตส่าห์ผลักดันไปปลัดแต่พอ
ค่ะ
โดนย้ายนะเออก็มีปัญหา
ค่ะ
โน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับด้านหนึ่งในแง่ connection อ่ามาดู connection นะ connection เนี่ยนะครับนายสมชายหนึ่งเป็นลูกหม้อกระทรวงการคลังนะเป็นไต่เต้าขึ้นมาจน ถึงขั้นปลัดเลย รู้มีความรู้จักคุ้นเคยกับทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยและทีมงานที่ปรึกษาส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีหลายคนไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีเพราะอะไรเพราะคุณหมอหมอเลียบเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาก่อนอ่านะเพราะว่าคุณสมชายก็รับราชการอยู่ในกระทรวงการคลังนะครับก็ถือว่าเอาละในแง่ของ connection อะไรต่างๆนี่ก็ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะ
ใช่
การรู้จักกันเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่าโอเค เพื่อไทยหรือรัฐบาลเนี่ยเขาก็เสนอคุณสมชัยทีนี้ก็อยู่ที่
ค่ะ
บอร์ดไอ้คณะกรรมการสรรหาที่มีคุณสถิตย์ ลิ้มพงษ์พันธ์เนี่ยเป็นประธานเนี่ย จะโหวตเลือกใครระหว่าง คุณสมชัย กับอาจารย์สุรพล
ใช่ค่ะ
นะนะครับตอนนี้ก็จบนะฮะ
ใช่
จะได้ทำงานกันสักทีหนึ่ง
<laughs> คืออย่างน้อยอ่ะภาพไม่ได้ติดการเมืองจ๋าเหมือนแคนดิเดตคนเก่าอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
แคนดิเดตคนเก่าอ่ะทั้งคุณ คุณกิติรัตน์นรนองกับอีกคนหนึ่ง
คุณกุลิศ
กุลิศสมบัติสิริ
อืม
นั่นคือเป็นที่ปรึกษาของนายกไง
อ่าอันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัตินะตอนนี้นะ
สุ่มเสี่ยงใช่ ใช่ใช่
มันไม่รู้จะใครจะไปอะไรค้นอะไรมาได้ที่ไหนยังไง
เมื่อวานไปค้นข่าวเก่ามาพี่กอง
เออ
ปีหกห้าเนี่ยคุณสมชัยสัจพงษ์อ่ะเคยออกมาเตือนด้วยว่าให้ระวังไอ้แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันจะทำให้สุ่มเสี่ยงสูญเสียวินัยการเงินการคลัง
อ่า อ่า
แต่ไม่รู้เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนไหม
คือคือคนนักเศรษฐศาสตร์หรือคนทำงานด้านการเงินการคลังมืออาชีพเนี่ยเขาก็ต้องพูดแบบคุณสมชัยนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
คือจะเป็นคุณสมชัยคุณสมศรีสมบัติอะไรต้องพูดแบบนี้โดยหลักการถ้าไม่มีผลประโยชน์ทางการเมืองมาอยู่เบื้องหลังถูกไหมครับ
ถูก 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 ถูกค่ะ
อ่าอันนี้เราก็อย่าเพิ่งไปอ่าอะไรกันก่อน
ค่ะ
คือทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการพิสูจน์คน
ค่ะ
ว่าโอเคถ้าสมมติสมมติว่าอ่าคนนี้ขึ้นมา
อ่า
การทำหน้าที่ของ
ประธานบอร์ด
ประธานแบงก์ชาติเป็นยังไงอยู่ในหลักในเกณฑ์ในกฎระเบียบหรือไม่ยังไง
ใช่ เพราะว่าจะมีผลสำคัญเป็นอย่างยิ่งอย่างน้อยเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเรื่องการเลือกท่านผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่เพราะเดี๋ยวคุณเศรษฐพุทธเนี่ยจะหมดวาระจะครบวาระแล้วนะคะ
ครับ อ่า นะ
อ่านะ